สวัสดีค่ะนี่สิพาย่างไปวัดเด้นี่ ย่างมาซอยข้างบ้านนี่ล่ะ มาแท่งประปานี่ โอ้ยมันสั่นเนาะบ่ได้ปรับสั่น ย่างมาแท่งประปา นี่ แท่งประปาก็แท่งบักใหญ่
อู้ยเป็นไงบักโต
ใส่น้ำบ่ทันได้อยู่ นี่ ย่างลัดมาทางนี้มันก็ใกล้ มันใกล้ พากันย่างลัดมา เนี่ยฮอดแล้วบัดนี้
อู้นหอดแล้วบัดนี้
ฮอดทางเส้นหลักแล้วบัดนี้
เจ้ากำลังกางเต็นท์
โอ้ยหมู่เขาเจ้า
มื้อนี้เตรียม
แต่แซวๆอยู่ทางหน้าเลี้ยวไปทางหน้า
เตรียมสถานที่กางเต็นท์ ทำความสะอาด
รถกำลังจอด ย่างขึ้นหม้อขึ้นภูเด้นี่ วัดภูน้อย วัดหลวงปู่ลือ มื้ออื่นเพิ่นก็สิมีวิธี สรงน้ำอัฐิหลวงปู่ลือ ทุกปีเพิ่นสิจัดทุกปี วันที่สิบหกของวันที่สิบหกเดือนมีนาของทุกปีเนาะ เพิ่นก็สิ จัดงานทุกปี
ยากแล้วเฮาฮีเฮาก้น
เออ
นั่นแหละซุมอัน
ข่อยเป็นปีไหนข่อยเข้าโรงพยาบาล
แม่ครัวซุมอัน
ข่อยไปลงน้องอัน
อสมเพิ่นก็มาร่วม
อันนั้นคันมาสั่นเลยน้ำยา
แต่ว่า
แรงร่วมใจกัน
สมัยมัน
เตรียมสถานที่เตรียมดอกไม้จัด
ยินบ่ คัน คันไปหาหอดอันหมอรัตนาว่าติดเสื้อ
ผู้ชายก็สิเตรียม กางเต็นท์ กางเต็นท์จัดโต๊ะ
อันเขาจนบาดบ้านน้ำขาน้ำแข็งมันเข้าไปในพันบาท
ไว้ให้หมวดอันเขาเจ้าเฮ็ดโรงทานเนาะ
ข่อยไปลงน้องอ่ะนอทางน้องบอกพานน่ะเขาไปสอนกุ้งมีแต่ปลามัดดอก
มัดถุงไว้ใส่ขยะ ซุมแม่หญิงก็สาวเสิร์ฟเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟ
เฮ็ดแล้วมันก็เป็นคันๆมันไปอาบน้ำมันก็เศร้ามืออื่นมาบานเหี่ยวก็บ่ออกมันเข้าไปทางใน
กลุ่มหนึ่งก็สิมัดดอกไม้ทำความสะอาด
ยาค่ะเสื้อเข้าไปในอัน เร็วปีมือหยาดหัวมันเลย
ร่วมด้วยช่วยกัน
ยาขายาจังว่า เขาสีแล้วมันไหลลง
จะบ่ช่วยกันก็บ่เป็นงานแหล้วเนาะ ก็ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
ไปลูกพื้อก็มีอารมณ์ได้เพลงอกเพลงคอน
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเบิ่งมาชม
คันพี่โทรหาค่อยไปแล้วบอกค่อยมาค่อยไม่ได้ค่อย
พาเลาะเบิ่งบริเวณวัดหลวงปู่ลือ บ้านนาทาม
ไปปีนั้นแฮง ผู้อันเพลอ
ตอนนี้ก็แยกเป็นนาสมบูรณ์นาทามนาสมบูรณ์
มาใส่กับบ่เหมือนแล้วพาไปเที่ยวแล้ว
ปกติ
ปีจับป้าออมค่อยเฮิรนป่ะ
แยกกันมาหลายปีแต่ก่อนก็เป็นบ้านนาทาม
ว้ายปีข่าว ตัวนี้ก็อ้อมขาค่อยอ้อมขาค่อย
อันแยกมาเป็นนาสมบูรณ์
น้องไส้นะมี สักเบิบเบิบเฮิรนค่อย
บ้านใหญ่เนาะห้าหกเจ็ดร้อยหลังคา
นั่งเบิ่งเฉย ทางเนาะทางไปเนาะ ค่อยสักสบู่โบกอยู่ ทางนี้เฮาบ่ได้ลก
งานเป็นงานเขาเจ้าก็สิร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกัน คนละไม้ละมือผู้มีผู้ใดมีหยังก็มาช่วยกัน
ตัวใหญ่
หามาสู่กันกินเด้มื้อนี้แกงหน่อไม้
ตอนน้ำไหล
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งกินเลย
อุ้ยปีข้าวพี่เนาะ
มาเบิ่งภาพบรรยายเอาเด้อบัดนี้
เออคอยสั่งอาหารเด้อถ้ามันจับค่อยแล้วค่อย ได้ค่อยก็มีเอาค่อยหนัก
ก็สิเอาใบเตยมามาห่อดอกไม้เนาะพากัน
เออ
เอาไปลูกๆให้เพิ่นจัดเฮ็ดมันจังเฮ็ด
ตัดพากัน
เอ็ดว่าก็ไปลงพื้น
เป็น
ผู้ตัดก็ตัดผู้เช็ดก็เช็ด
ไวๆนะค่อยเห็น ลงอยู่ไร
ผู้ห่อก็ห่อซอยกัน
ค่อยเฮ็ดแล้วไป
ไปเบิ่งภาพบรรยายเอาเด้อบัดนี้
ยอมแล้ว มือนั่นนะมือนี้มือนี้นะมือนั่น
ผู้บรรยายก็
ถ้าได้ตับ
บรรยายได้ส่ำนี้ล่ะเบิ่งเอาบาดนี้เบิ่งภาพบรรยาย
ถ้ามือนี้ ว่าอัน ว่างานปูแล้วจะ
แล้วผู้มาหอบใบเตยก็
ตับ จะได้ตับบ่ ค่อยย่างแล้วเลย
ว่าลง
แต่ว่าลงไทยลงนาค่อยมีญาติดอก เพราะว่าโคค่อยวานเอา
เอาหัวละบาด
ไอ้นรกทุ่มอยู่ละ
หอดหอดประมาณหกทุ่มแล้วกันตีสองว่าเศร้าแม่นมาตาย
โอ้ยหางค่อยก็เอามันหลับ ค่อยสิไปซอยน้อยในเนื้อถือค่อยลิบลิบลิบสิไปซอยน้อยค่อย
พื้นเฮาเกี่ยวห่าง
ไม่ได้
เกี่ยวห่างกับเป็นคือใหญ่
ป้าหมกก็ซอยเส้นน้อย
โอ้ยเดี๋ยว บ่บ่ยอมพร้อมเฮาสีขาวมักใหญ่
คือมันค่อยไปซอยน้อยบ่ลิบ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 
ยาวพร้อมจี จีจียายดำมันยาวเนาะจีมันใหญ่ จียายดำมันต่ำ
ซอยแล้วเรียบร้อยนั้นตัวผู้มีซอย ลำน้อยๆเขาก็มีซอย ยี่สิบแบะค่อยนั้นไม่ได้ตั้ม
มันน้อย ค่ะพอดีอันลำนึงกับ ตีนอกไปเกี่ยวเอาโดน กันเอาบ่ทั้งลำ
ค่อยมาค่อยกินจะคืนจะคืนเลยได้
จ้างละบาทไม่ต้องไปเลือกเอา
เจ้ามาแล้ว
เกี่ยวเห็นบ่หมองเขาลง
เจ้ามาแล้วเจ้ากินเจอผืนเจ้าเลย
เอาไปเกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
หลุดลุงคันเดียวกันยังเตอยังไม่เต็มอยู่เนาะ ค่อยเมื่อยค่อยนั่ง
อืม คันนี้
สองเจ็ดกับสองเจ็ดเจ็ดเลย
อยู่ดีไม่แห้งไปดิบ่
ฮะ
อยู่ดีไม่แห้งไปน้ำเขาอยู่บ่
ไปใส่
เอาวัดพินซิวดิ
ไปนั่นแหละเขาว่าสิไปอยู่
มือน่าก็
พามาเลาะเบิ่งบริเวณวัด บริเวณวัดเบิ่งก้อนขี้หิน วัดภูน้อย วัด หลวงปู่มื้ออื่นสิมีงาน มื้ออื่นเตรียมจัดงาน มื้อนี้เพิ่นก็สิมาจัดสถานที่ไว้มัดถุง มัดถุงดำไว้ใส่ขยะ มื้ออื่นโรงทานเขาเจ้าก็สิมาหลาย วัดภูน้อย วัดป่านาคาม เขาเจ้ากำลังกินข้าวเที่ยง เออ นี่ก็จะเตรียมไว้ เตรียมสถานที่ไว้ เจ้าเตรียมงานไว้เตรียมสถานที่จัดดอกไม้ดอกดอกไว้เรียบร้อย หลวงปู่ลือพรุ่งนี้ สรงน้ำอัฐิหลวงปู่
เฮ็ดสายไฟขาดคือบ่รายงานแจ้งว่า เพิ่นสิเฮ็ดอยู่กับเพิ่น แล้วแล้ว
โอ้วัน
เพิ่นว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ เฮ็ดบ่เห็นพอท่อง ไปเฮ็ด มานานบ่
ไปหาแนวมาเซิร์ชว่า
นั่นนี่ อ้ายเอามาแต่พุ่นเลยเอามาแต่แต่ประเทศลาว